มากราบขอพรหลวงพ่อขุนหาน องค์พระประธานสูงตระหง่านอยู่บนยอดฟ้า สามรูปองค์เด่นหน้าตักเก้าเมตรช่างสวยงามตา ขอพรบนวาสนา ให้ลูกนี่นะมีความ สมหวัง จะรักสาวหนึ่ง สาวใดเขาก็ ไม่สน เพราะเรามันจนรูปไม่หล่อไม่มีกระตัง จึงขอวิงวอน ให้ลูกสมหวังสักครั้ง ให้พบน้องนาง เนื้อคู่ที่ดีเถิดหนอ วอนขอพรหลวงพ่อขุนหาน ลูกขอกราบกรานนมัสการขอพรหลวงพ่อ ทุกรูปทุกองค์โปรดจงเห็นใจเถิดหนอ ขอพรหลวงพ่อ ให้ลูกสมหวัง เถิดเอ๋ย